เห็นนรกสวรรค์เห็นพระพุทธเจ้าร้อยองค์พันองค์ก็บ่เกิดปัญญาหรอก
แม่น
บ่เห็นไตรลักษณ์บ่เห็นความจริง
อืม
เห็นพระพุทธเจ้าก็คือเห็นธรรมนี่แหละผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนี่เพิ่นก็ยังว่าอยู่
เห็นธรรมเนาะอาจารย์เนาะ
เห็นธรรมก็คือมาเห็นตถตาไงเห็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันเองไงมันคิดเองแล้วมันก็รู้เอง
อืม
เอาไปเห็นหยังมันบ่ได้จักอย่างเนี่ย นี่ล่ะเห็น
เออเพิ่นเข้าใจว่า
เห็นธรรม
มันคิดเอง
อืม
มันทำเองเห็นบ่
อืม
ที่มันบอกเพิ่นว่า
อืม
เอาพรบแหม
อืม
กายแล้วบ่
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยเห็นความคิดที่มันแบบ
อืม
ปัจจุบันปัจจุบันจั่งซี้แหม
อืมอืม
ความคิดอิหยังมันคือเว้ากันจั่งซั้นฮะ
<chuckles> สร้างความเถาะ <laughs> มันก็ปรุงแต่งขึ้นมาบอกกันละก็ดีแล้วมันบ่ลืมบ่ขี่รถไกลก็ดีแล้วมันบ่ขับรถไกลอืม
เออมันปรุงแต่งขึ้นมาบอก อาจจะเมื่อก่อนน่ะ เราไม่เคยสังเกตมั้งเนาะอาจารย์
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้อยู่ในจุดว่าเรารู้สึกว่าเราอิหยังเนี่ยเราก็ขับรถเราไปธรรมดาแหม
อืมอืม อืม
มันอาจจะเราอาจจะมีสมาธิหรือเปล่าตอนขับรถ
ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
ถ้ามีพื้นฐานเคยมาเคยเฮ็ดเคยปฏิบัติมา แล้วเปิดใจรับฟังมันก็สิง่ายอืม
เออแม่นอยู่
เปิดใจรับฟัง
คนก็ว่าสิบางคนมันพลิกเร็วเลยเดะ
อืมอืม
มันมีพื้นฐาน
เพราะว่าบางเทื่อก็เคยเห็นอยู่หรอกความคิดมันเกิดมันดับเพียงแต่บ่รู้จักมันนะย่างกายกันไปกายกันมาสวนไปสวนมาซื่อๆ หั้นบ่จัก <chuckles> หั้นบ่จักกันนะบ่มีไผแนะนำให้รู้จักนะ
แม่นอยู่อาจารย์
อืม นั่งสมาธิก็เห็นอยู่หั้นบ่รู้จักหรอกว่าอาการเกิดดับมันเป็นจั่งใดบ่จักดอก
อืม แต่ว่าแบบของอาจารย์ที่สอนฝนนี่โอ้สุดยอดเร็วอีหลี
อืม
มันเฮ็ดให้เราแบบ
อืม
เห็นเจ้าของเร็วหั้นแหม
มันก็แล้วแต่คนบางคนก็หลายเดือนก็บ่ทันรู้เรื่องหยังก็มี
แต่ว่าซุมื้อนี่แหมอาจารย์
<chuckles>
ฝนละรู้สึกว่าฉันปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
อืม
มันคิดไปจั่งซั้นเดะ
อืมอืม
มันทำเหมือนมันไม่ได้ทำแหม
นี่ล่ะเขาเอิ้นปฏิบัติโดยไม่ปฏิบัติเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดในรูปแบบไง มันปฏิบัติโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเพียงแต่เรามาเห็นเขาซื่อๆ อืม แต่ว่าพอมันรู้แล้วมันก็บ่ต้องไปเฮ็ดอีกไง ก็ปล่อยตามธรรมชาติ
มันไม่ต้องไปตั้งใจทำแล้วแม่นไหม
เพราะว่าเรารู้เราเห็นความจริงแล้วเราก็บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกบัดนี้อืม
อืม
อืม ก็บ่ต้องไป สังเกตไปหยังก็ปล่อยตามธรรมชาติธรรมดามันไป ก็คือคนธรรมดาทั่วไปนั่นล่ะ
แม่นอยู่คันไปสังเกตหลายก็บ่เห็นหยังดอกต้องธรรมชาติธรรมดาไปเลย
อืม อืม
มันอยากให้เห็นมันก็ให้เห็นเอง
อืมอืม อืม แต่ว่าพวกที่บ่ทันเข้าใจนี่ก็ต้องฟัง เปิดฟังดู๋ๆฟังตลอดฟังแล้วก็สังเกตอาการไปนำเห็นเบิ่งไปนำตามที่พี่บอกแนะนำไง บ่แม่นว่าสิไป
แต่ว่าการฟังอ่ะก็มีประโยชน์มากเลยเด้อาจารย์
เอ้า กับการฟังนี่ล่ะมันเฮ็ดให้บรรลุธรรมเพราะว่ามันบ่ได้ฟังซื่อๆเดะ
การฟังอ่ะตอน
บ่ได้ฟังแล้วจำเด้ฟังแล้วเราสังเกตอาการภายในเราพี้เด้
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
มันเป็นการปฏิบัติไปในตัวเดะ <coughs>
แม่นการฟังธรรมเหมือนการปฏิบัติไปในตัว
อืมเพราะว่าเราสังเกตอาการการสังเกตอาการภายในเรานี่ล่ะมันเป็นการปฏิบัติ เออแต่ว่าไอ้การฟังนี่การที่เราตั้งใจฟังนี่มันเป็นสติกับสมาธินะ
ค่ะ
เราจดจ่อในเสียงธรรมนี่เป็นสติกับสมาธิบัดนี้เราสังเกตอาการเจ้าของอะ สังเกตตาม คำเว้าอาจารย์ ว่าชี้บอกอันใดอันใด ก็สังเกตตามตัวนี้มันสิเป็นปัญญาบัดนี้อืม
แม่นแม่นฝนมาสังเกตตามอาจารย์ที่อาจารย์สอนนี่แหละ
สติสมาธิปัญญาเพราะมันเกิดปัญญามา ประจบกันเนี่ยสติสมาธิปัญญามันก็เกิดพร้อมกันเป็นมรรคสมังคีเลยไง <laughs> สติสมาธิมันรอในขณะที่เราฟังธรรมอยู่มันมีพร้อมแล้วสติสมาธิมีแล้ว รอปัญญา มาสิ่งกันซื่อๆเด้ อ่า ล่ะ จังว่าฟังหลายๆไงเพียงแต่ คลิปผมมันก็บ่หลาย <laughs> คลิปผมก็บ่หลายปานใดก็พอได้ฟังอยู่ดอกว่า <coughs>
อัน พระอาจารย์มีอันเพิ่นไป
อยู่กำแพงแสนอยู่กำแพงแสน
ไสก่อคะ อันอยู่อันนั่นผู้ใดอยู่ซั่น
<coughs> บ่มีไผแล้วห่างแล้ว
บ่มีไผแล้วบ่
มีแต่ผีนั่นแหล้วอยู่ <laughs> กับ
ว้า
แมวป่ากับกระรอกกระแตแหล้วอยู่ <laughs>
อ๋อ ยามเข้าพรรษาจั่งนิมนต์มาจั่งซี้บ่
บ่ก็เพิ่งพรรษาที่แล้วนี่ล่ะก่อนหน้านั้นก็ห่างไปเกือบ10ปีพู้นล่ะ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นช่วงผมบวชผมก็เที่ยวไปยามออกพรรษาผมก็ไปพักทีละเดือน2เดือน
อืม
แต่ว่าพรรษาว่างหั้นก็นิมนต์อาจารย์เกียรติอาจารย์เกียรติเพิ่นก็ชวนอาจารย์มี่ไปนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปอยู่ให้ ไปอยู่ให้โปรดเจ้าของสวน <laughs> เออ
อืม ก็ดีอยู่
ป้ากับลุง
ดีดีหลาย
ป้ากับลุงก็ให้อาจารย์เกียรติอาจารย์มี่ไปช่วย แนะนำบอกสอนไทบ้านอยู่หั้น ก็เป็นบุญคุณเขาเจ้านะตอนบวชเขาเจ้าก็ดูแล
อืม ค่ะ
ครับ เพิ่นก็ดูแลดี อืม
ค่ะ
อืม
จะได้หลายอยู่นำอาจารย์มี่ก็สิมีคนเห็นธรรมหลายอยู่
หลายอยู่หรอกเพิ่นเว้าง่ายไงเว้าภาษาง่ายๆ
เนาะ เว้าง่าย
สั้นๆกระชับกระชับอืม เพิ่นมาอยู่กำแพงแสนก็สะดวกเด้ไผอยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็เที่ยวไปหา ก็ได้ อืม
กำแพงแสนนี่มันอยู่
แถวหลังมอเกษตรนะมันลงไว้ในคลิปอยู่ตัวใน YouTube อยู่ตัวไอ้วัด
นครปฐมบ่
แม่นๆป่าโสภะอิหยังเนี่ยลงไว้ใน
อ๋อ
YouTube เอ้ยใน TikTok อยู่
อืม
ลง
เห็นตอนไปส่งเลาอยู่ค่ะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะก็เขียนชื่อวัดไว้อยู่ตัว
ค่ะ
อืม ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้มีคลิปลง <laughs> บ่ได้คุยอิหยังกับไผอาจารย์มีก็บ่ได้อยู่
<chuckles>
แต่ตอนอาจารย์มีอยู่ก็ยังบ่ได้ลง หลายเนาะเพราะว่ามันบ่มีแนวคุยกันแหมอาจารย์มีก็บ่มีแนวเว้า
เว้าอันเก่าหั้นแหล้ว
เว้ามันเว้าอันเก่ามันบ่มีผู้ถามมันก็บ่จักสิเว้าไงธรรมะมันบ่ออกไง หน้าไม่ออกก็มีแต่หน้าเก่าๆ
เออ
2-3 คน
เออแต่ว่าหลักการสอนมันก็คืออันเก่าอะเนาะ
แล้วมันก็เว้ามันบ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างเดะก็เว้าแต่แก่นธรรมมันก็เว้าได้แค่นั้นน่ะ
ค่ะ
มันบ่ได้เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
อืม
<laughs> มันก็เว้าได้แค่นั้นเว้าได้นาทีหนึ่ง2นาทีมันก็เบิดแล้ว ผู้ถามก็เบิดคำถามจักสิถามอิหยังคิดหาบ่พ้อคัน ผู้ฟังญาติโยมฟังแล้วบ่ส่งคำถามมาก็บ่จักสิถาม บ่มีแนวเว้า
อยู่ปุ่นเลาอะมีผู้ใดออกคลิปให้เลาบ่ล่ะ
บ่ เดี๋ยวอาจารย์เกียรติสิไปต้นเดือนหน้านี่เพิ่นก็สิไปเฮ็ดให้อยู่เพิ่นก็สิไปเฮ็ด ไปเฮ็ดต่ออยู่
อืม
ครับ
เออเฮ็ดต่อแหน่
อ่ะ
เนาะ
อืม เพราะว่า
อยู่
อาจารย์นี่เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น
<chuckles>
<laughs> บางหันก็เพิ่งสอนเพิ่นไอ้บันทึกไอ้เวลาสนทนาเวลาลูกศิษย์โทรมาคุยธรรมะก็สอนให้เพิ่นบันทึกนะบ่ได้เอามาลงในช่อง YouTube อืม
เฮ็ด อ๋อ ค่ะ
อืม <coughs> ที่จริงตอนที่คุยทางโทรศัพท์กันนั่นล่ะคุยธรรมะเนี่ยมันได้ประโยชน์หลายเพราะว่ามันคุยจากของจริงไงของจริงจากคนที่โทรเข้ามาไง
อือฮึ
เขาว่าหม้องใดสงสัยหม้องใดมันได้ประโยชน์ตรงนี้
ประสบการณ์ทั้ง
แม่น
ตรงทั้งคนถามทั้งคนตอบเนาะ
แม่น แม่นมันจะได้ประโยชน์ตรงนี้ อืม วันนี้ก็คุยกับปาเป่าไปชั่วโมงกับ43นาที
โอ้ <chuckles>
<laughs> เป็นข้อแหบ <laughs>
ป้าเป้าเพิ่นบ่รู้จักพี่นี่บ่
ซุ่มเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อซุมเดียวกันบ่ แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเห็นอีหลีล่ะเพิ่นว่า
เห็นอีหลีแต่ว่า
อา
หลวงปู่ดูลเพิ่นว่าเห็นน่ะเห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นนั้นไม่จริงเราก็ยังว่า <laughs> เห็นจริงบ่เถียง
มันก็หลอกเนาะแต่ขนาดเราอะ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นน่ะบ่จริง
ขนาดเราไม่นั่งสมาธิอะเนาะเราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังหลอกเราเนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืม แม่นก็ความคิดเราน่ะมันตั๋วอยู่นี่นะตั๋วหน้าตั๋วหลังอยู่นี่นะ
ความคิด
อืม
เฮ็ดหยังนี่ก็ปรุงก็เว้าไปคิดไปก่อนโลดจั่งซี้นะ
มันก็ตั๋วว่าเจ้าของยังยึดอยู่ ก็ยัง
อืม
มีตัวตนอยู่นั่นล่ะมันก็ตั๋วมันเว้าขึ้นมาก็ไปเชื่อมันอีก
เออ
อืม ภาษานี่มันความปรุงแต่งทั้งนั้นเลยเชื่อถือบ่ได้ทั้งนั้นเลย ของเดิมๆเขาน่ะมันบ่ได้มีภาษาอิหยังหรอกมันก็มีอยู่จั่งซั้นล่ะมันก็
แม่น
กกไม้กกตอกมันก็อยู่จั่งซั้นล่ะมันก็อยู่ของมันอยู่จั่งหั้นล่ะ วัตถุสิ่งของบ่ได้มีภาษาอิหยัง
มัน ไอ้ความคิดเนี่ยมันก็
แม้ไปใส่ภาษาให้มันไปใส่ภาษาให้เขานี่หลงเลยบัดนี้เชื่อมันอีหลีเลย
เออ
หลงสมมุติน่ะหลงสมมุติ
ความคิดนี่มันก็แน่นอนอีหลีเด้อาจารย์มันบอกให้คนไปตายคนก็ไปตายตามมันเด้
เออ อืม
ซุมื้อนี้อั่นฝนน่ะอยู่ในช่องข่าวอะ
อืม
ผูกคอตายนี่เห็นข่าวนี่ทุกมื้อทุกมื้อ
อืม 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 แล้ว
ความคิดนี่เอ้าไปเชื่อมันคักอีหลี
อืม อืมอืม เชื่อหลายก็เป็นประสาทเข้าโรงบาลบ้าพู้นแหล้วกินยา ศรีมหาโพธิ์พู้นแหล้วอือ
แม่น ก็เป็นนั่นเป็นนี่ล่ะก็เป็น
อยู่ในโลกจินตนาการไงไปเชื่อความคิด
ซึมเศร้าเป็นโน่นเป็นนี่แหละ
นั่นแล้ว นั่นแล้วผิด
เห็นไหม
ก็บ่รู้ว่ามันถูกมันผิดเนี่ยมันถ้าโทรรายงานเป็นระยะๆมันก็ดี
อืม
โทรรายงานหรือว่าแชตมาบอกมาเว้าให้ฟังจั่งซี้
อืม
มันสิหลงทางเราก็ ตบซ้ายตบขวาเข้ากลับคืน <laughs> จั่งซั้น
อืม
<chuckles>
ค่ะ
อืม
อาจารย์มีสอนธรรมอิหยังฝนบ่นี่
สิสอนอิหยัง
เทศน์สอนหยังบ่เทศน์สอนแหน่
สิสอนอิหยังล่ะ
จักแล้ว
บ่มีคำถามก็จักสิเว้าอิหยังก็คุยไปทั่วทีปทั่วแดน <chuckles>
ฝนก็คิดแต่ว่า
อืม
ซุมื้อนี้ปฏิบัติบ่
อืม
แต่ว่าก็ฟังธรรมะเป็นหลัก
อืม
ฟังธรรมเป็นหลัก
แล้ว
ก็
เราปฏิบัติมาหลายเราก็หลงยึดในครูบาอาจารย์ไง เนี่ยอย่างหลายหลายพวกนักปฏิบัติธรรมนี่ก็หลงหนึ่งหลงยึดครูบาอาจารย์สองยึดความรู้ที่เราไปอ่านไปทำความเข้าใจมา
ค่ะ อืม
ยึดพวกนี้มันก็ วางยากคือกันเดะ ยึดความรู้ก็วางยากเพราะว่าได้ยินได้ฟังอิหยังมาก็สิเอาไปเทียบใส่ตำราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม
อืม
พวกนั้นเขาต้องรู้ ปริยัติเยอะละมั้งก็เลยไปเทียบ
แม่นแม่นก็นั่นไงติดความรู้ไงหลงยึดความรู้ไง
อืม
หลงยึดความรู้ก็เป็นดาบสองคมคือกัน หลงยึดครูบาอาจารย์ก็เป็นดาบสองคม
พวกนี้ก็ฮู้แม่ ใสๆนั่นล่ะมันจั่งดี
อืม
ซุ่มใส
หลงยึด หลงยึดครูบาอาจารย์ก็เป็นดาบสองคมคือกันเดะ
ๆลองยึดจั่งใดอาจารย์
มันก็บ่เฮ็ดให้เราเปิดใจรับฟังธรรมะของผู้อื่นไง
อ๋อ
เพราะว่าเราว่า แม่นแท้เราเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของอาจารย์องค์นี้องค์นี้จั่งซี้แหมแล้วเพิ่นดัง
อืมอืมอืม
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ระดับปรมาจารย์มีชื่อเสียงโด่งดังกระดูกเป็นพระธาตุอิหยังไปจั่งซี้แหม
อืม
แล้วเราก็เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดจั่งซี้แหม มันเข้ามายากเดะบัดนี้
อืม อืม
อันที่สิเราสิไปฟังคนอื่นสิไปอันนั้นคนอื่นมันคือจั่งเราทรยศอาจารย์แหม
ก็สิบ่อยากฟังละมั้งก็สิปิดกั้นเจ้าของละ
แม่นนั่นล่ะมันคล้ายๆว่าเราบ่ซื่อสัตย์เราทรยศอาจารย์แหม เรามีใจเป็นอื่น
อ๋อเขาคิดไปแบบนั้น
มันอาจสิเป็นจั่งซั้นได้นะการที
อืม่
เราบ่เปิดใจรับฟังคนอื่นเพราะว่าเราไปยึดเราไปหลงยึดอาจารย์ไง
เออ อืมแต่ละคนเขาก็อาจารย์หลายคนอยู่ด้วยล่ะอาจารย์
ก็มีก็มี
ที่พ้นหัวจักมาน่ะ
อืมก็มีอืม
อืม
อืมแต่ว่าก็หลายก็ยึดไปก็ยึดหลายองค์ก็มี <chuckles>
<chuckles>
อ้าวหลวงพ่อเทียนเพิ่นก็ยังว่าเห็นพระพุทธเจ้าก็ฆ่าถิ้มโลดเลาว่า
เออ
ฆ่าถิ้มหยังก็ความคิดมันสร้างภาพขึ้นมาไง
อือฮึ
บ่ให้ยึดแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเดะคันยึดก็ยังมีเราเป็นผู้ยึดอยู่ไง
ใช่
อาไปยึด
ไอ้มันตัวนี้ล่ะตัวที่ยากที่สุดเนี่ยมันบางทีมันไม่รู้ว่าตัวเองยึดนั่น
อือ อายึดธรรมะก็ ยึดธรรมะก็บ่ได้
อืม
คันยึดก็ยังมีผู้ยึดอยู่นั่นล่ะก็ยังมีเราเป็นผู้ยึดอยู่
เออ เออ
ยังมีการยึดมั่นถือมั่นอยู่นะ
นี่แหละตัวมันยาก
อือเออยึดหยังบ่ได้จักอย่างก็ยังว่า
ความยึดมันก็ละเอียดเข้าไป
อืมอืม
ยิ่งละเอียดลึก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 ลงไปนะอาจารย์บางทีมันก็เห็นเลย
อืม อืมอืม ก็ยังว่าบ่ว่ามันสิปรุงแต่งอิหยังขึ้นมานี่อย่าไปเชื่อมันจักอย่าง <chuckles>
เออต้องตั้งคำนี้ไว้เลยว่าเสือว่าเสือเนาะ
อืมบ่เชื่อเชื่อบ่ได้
อืม
แค่รู้แค่เห็นมันซื่อๆเออมันปรุงขึ้นมาก็หัวขวนหัวขวนมันโลด <chuckles>
อืม
ตลกนำมันโลดน่ะอืม นี่ล่ะเราศึกษาหลายศึกษาหลายรู้หลายปฏิบัติธรรมมาหลาย ไปมาหลายสำนักจั่งซี้แฮ่งวุ่นวายแฮ่งสับสนคนเลแฮ่งตีกันนะบัดนี้
ค่ะ
สุดท้ายจับต้นชนปลายบ่ถูกเลยจักสิเอาจั่งใดสำนักนี้ก็ว่าจั่งซี้สำนักนี้ก็ว่าจั่งซี้ ไปสำนักนี้ก็ให้เฮ็ดแบบนี้
มองนี่ก็ดีมองนี่ก็ดีจังสิเอามองใดหรอก
เออเออบัดนี้สุดท้าย จับต้นชนปลายบ่ถูกจักสิเฮ็ดจั่งใด สิไปหน้ามาหลังก็บ่ได้บัดนี้เลยเลือกบ่ถูกบัดนี้ นั่นแหล้วเพราะว่าเราก็คิดว่าทุกอย่างมันดีเบิดเราก็เลยไปพยายาม
แม่นอยู่
หา แสวงหาทุกสำนัก <coughs> สุดท้ายก็เลยไปบ่ถูกเลย จักสิจั่งใด
เออไอ้ความพยายามเนี่ยก็ไม่ดี
คล้ายๆไปยืนอยู่แยกห้าแยกหกแยกอะจักสิไปทางใดดีจักสิซ้ายหรือขวาจักสิ <chuckles>
เออ
สิเอาอันใด อา
บางเที่ยก็น่าสงสารซุมอั่นมนุษย์เราเฮาเนาะที่อยากออกจากทุกข์นี่แหม
อืม อาๆ
มันเลือกไม่ถูกว่าจะเอาสำนักไหนนั่นแหม
อืมๆ อื มๆๆ
ไปย้อนไปหลายนี่ล่ะ
อืมๆเพราะว่าเราบ่รู้ไงว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนอิหยัง
ไป
เราบ่รู้ไงว่าเพิ่นสอนอิหยัง
อืม
เราก็คิดว่าเออปฏิจจสมุปบาทโพธิปักขิยธรรมก็แม่นคำสอนพระพุทธเจ้าเบิดนั่นล่ะอิทธิบาทสี่ ไอ้อิหยัง ก็ว่าแม่นเบิดนั่นล่ะ
อาจารย์เว้าเรื่องอันจิตอวิชชาให้ฟังแหน่
จิตอวิชชาก็คือมันหลงไปยึดเอาความปรุงแต่งนี่ล่ะ <laughs> คันสิยึด
ไอ้จิตอวิชชาเนี่ย
อา
มันแบบว่ามันตามเรามาทุกภพทุกชาติไหม
จักภพชาติหน้าโอ๊ยชาติก่อนก็บ่รู้ แต่ว่าภพชาติก็ภพชาตินี่ล่ะนี่เวลาเราเกิดก็เป็นภพเกิดแล้ว เกิดหยังเกิดไปยึด
อืม
พอเราไปยึดเอาอารมณ์ความปรุงแต่งนี่มันก็เกิดแล้วเกิดภพเกิดชาติแล้ว
อืม
อา มื้อนี้เกิดจักเทื่อนี่จั่งว่าผมถาม มื้อนี้เกิดจักเทื่อก็คือเกิดไปยึดเอาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไง
ค่ะ
บ่แม่นว่าเราเกิดชาติก่อนเป็นหมาชาติก่อนหน้านั้นเป็นแมวชาติ อันนั้นบ่แม่นอือแต่ละมื้อแต่ละวันเราเกิดเท่าใดภพเท่าใดชาติเดะคันเราบ่ทันรู้แจ้งความจริงอะ
อืม
เกิดอิหยังพอมีหยังมากระทบจั่งซี้เราก็ไปยึดถือเอาอารมณ์นั้นแล้ว
อือฮึ อืม
เราก็เกิดแล้ว ถ้าเราอยากฆ่าคนน่ะเราก็เกิดเป็นอิหยังอะ เป็นภพใดล่ะภพต่ำอะทางอบายภูมิอะ
ค่ะ
เออ เราอิ่มในบุญเราใส่บาตรเราทำบุญกฐินผ้าป่าจั่งซี้เราอิ่มบุญเราไปยึดเอาบุญเราก็เกิดภพเป็นเทวดาแล้ว จิตใจเรามันเปลี่ยนไง
เห็นอยู่
เออจิตใจมันเปลี่ยนไง
เราว่า ส่วนมากคนก็สิยึดเอาบุญนี่ล่ะเป็นหลัก
อืม ยึดเอาดีก็ติดดีก็ยึดคือเก่า
อา
ไปเฮ็ดบาปก็ไปติดบาป ก็ยึดอีก เฮ็ดบุญก็ไปยึดเอาบุญ แต่ว่าเฮ็ดบุญแล้วบ่ยึดนี่มันจั่งแม่น
อืม แม่น
เพราะว่าหยังเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้หมดยึด ถ้ายังยึดอยู่ก็ผิดเบิดนั่นแหละ
อืม
อา บ่ว่าสิยึดดีหรือยึดชั่วผิดเบิด
ก็ซุมื้อนี้ก็ยึดละซุมื้อนี้ก็ยึดนี่ล่ะยึดบุญนี่ล่ะ
หือ อืม
ส่วนมาก
ยึดบ่ได้เดะเราเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลทำทานทำหยังก็ตามเฮ็ดแล้วก็แล้วไปส่ำถิ้มไปซื่อซื่อนั่นล่ะบ่ต้องไปยึดบ่ต้องไปหวังว่าเราสิไปเสวยต่อคันหวังว่าเราไปเสวยต่อเราก็ ไปเกิดต่อไง คันเราตายไปอีหลีมันก็ไปเกิดต่ออีกแหละเพราะว่าเรายังเฮ็ดด้วยความยึดมั่นถือมั่นไง บ่ได้เฮ็ดเพื่อการละวาง พระพุทธเจ้าสอนให้ทำทานทำจาคะบริจาคอิหยังก็ตามนี่เพิ่นฝึกให้ละให้วางไงให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น
อืม
เฮาก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นจากของไกลโตก่อนไง ของสิ่งเล็กๆน้อยๆเงินคำกำแก้วของใช้ของสอยข้าวปลาอาหารนี่มันสละได้ง่ายก็ฝึกสละตรงนั้นก่อนไง
ใช่ อืม
พอสุดท้ายเราก็ต้อง มาปล่อยหยังบัดนี้ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นในกายใจเจ้าของ
อืม
เนี่ย ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นในกายใจเจ้าของเป็นตัวสุดท้าย
แม่นความ แม่น อืม
แต่ว่าอันดับแรกก็ฝึกปล่อยจากของนอกกายก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนตรงนี้ <laughs> สอนให้หมดยึด ในสิ่งทั้งปวงนี่
เฮาเพิ่นไปยึดว่าเฮาใส่บาตรเฮาเฮ็ดบุญเฮาเฮ็ดบุญกฐินผ้าป่า ก็เลยยึด
เฮ็ดไปก็เฮ็ดคือเก่าแต่ว่าบ่ต้องยึดไง บ่ต้องยึด
ค่ะ แต่กี้ก็บ่เข้าใจล่ะอาจารย์ก็ยึดเอาบุญนี่ล่ะ
แม่นก็คงสอนให้ว่าเฮ็ดไว้ล่ะบ่เฒ่าแก่ได้แม่ใหญ่สร้างไว้ล่ะบ่
อืม
จะไปหวังลูกหวังหลานเขาเฮ็ดให้มันบ่ได้เด้ต้องสร้างเอาเองเด้แม่ใหญ่ <laughs> มันให้ไปเกิดต่อเท่านั้นเดี๋ยวมันไปเป็นวิมานชั้นฟ้า
<chuckles> มันถูกสอนมาแบบนั้นล่ะอาจารย์
ก็นั่นแหล้ว ก็จั่งว่าสำนักใดก็ได้สอนก็ได้แต่ว่าสอนให้มันถูกสอนให้มันหมดยึด สอนให้มาเห็นไตรลักษณ์สอนให้มาเห็นตถตาสอนให้มาเห็นความจริง
อืม อืม
พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนหยังก็จั่งว่านั่นล่ะเพิ่นสอนตรัสรู้หยังก็ตรัสรู้ให้เห็นความจริงของธรรมชาติ ของไตรลักษณ์ของความบ่เที่ยงของความบ่แน่บ่นอนบังคับบัญชาบ่ได้ ของที่มันเป็นของมันเองนี่ ให้มันเห็นตรงนี้ไง
ค่ะ
ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตก็คือมาเห็นหยังเห็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันเอง คิดเองมันรู้เอง
ใช่ แต่เมื่อก่อนน่ะเขาไม่ได้แปลอย่างนั้นนะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราหมายถึงว่าเห็นพระพุทธเจ้า
มันเป็นโตแล้วลอยโตเป็นโตมาก
<chuckles> คือเขาเจ้าไปเห็นในสมาธิเขาเจ้าเลยว่าเขาเจ้าเห็นพระพุทธเจ้า
ก็จังว่าหลวงพ่อเทียนเราบอกว่าถ้าเห็นพระพุทธเจ้ามายืนต่อหน้าให้ฆ่าทิ่มโลดแล้วว่า
<chuckles>
มันตัวเฮาไงความคิดมันตัวเฮาไง แต่ว่าคำเห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือเห็นตถาคตนี่คือหยังตถาคตก็แปลว่าผู้ที่เข้าถึงตถตาไงผู้ที่เห็นตถตา
แม่น
ก็คือผู้ที่มาเห็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาเอง เขาคิดเอง เขาหูเองเขาเห็นเองเขาได้ยินเองเขาคันเองเขาร้อนเอง
มันก็เป็นจังซั่นเนาะอาจารย์มันทำไมมันคิดเองทำเองมันทำไมเมื่อก่อนเราไม่รู้เนาะ
ก็บ่ฮู้แล้ว
แต่กี้คือบ่
ก็มีแต่เฮาคิดเฮาคันเฮาร้อนเฮาอันนี้ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้มาสังเกตเบิ่งไงว่ามันเป็นของมันนี่หว่ามันเฮ็ดของมันเองนี่หว่า
<chuckles>
บ่ได้ไปสั่งมันนี่หว่า บ่
เออ
มีคนมาชี้บอกไง
เออ
ก็ย่างขวมกันไปขวมกันมาอยู่นี่แหล้วหันบ่มีไผมาชี้บอก คันมาชี้บอกแล้วก็มาสังเกตเบิ่งดีๆมันก็เอ้าแม่นนี่หว่า <laughs> มันเป็นของมันเองเบิด
<chuckles>
แล้วเฮาอยู่ไส
แล้วก็มามันบัดนี้
<laughs>
แล้วก็มาทุกข์นำมันบัดนี้โอ๊ย
ทุกข์แล้ว
คนที่สิหาทางออกจากทุกข์
ก็นี่แหละจิตอวิชชาจิตอวิชชากับจิตที่มันบ่ฮู้ความจริงไง
แปด อืม
เพราะมันบ่ฮู้ความจริงมันก็เลยไปยึดเอาความรู้สึกนึกคิดมาเป็นมันเบิดนะ
อืม แม่น
เพราะมันมีปัญญาแล้วมันก็เป็นจิตวิชชา จิตวิชชาคือมันพอเห็นความจริงแล้วมันยอมรับความจริงแล้ว มึงอยากปรุงหยังมาความปรุงแต่งก็มีคือเก่าแต่ว่ามึงปรุงหยังมาตัวกูบ่ได้แล้วนะ
อืม
นี่ล่ะมันก็แค่นั้นล่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
จิตวิชชากับจิตอวิชชาก็อยู่นำกันนี่ล่ะอยู่หม้องเก่านี่ล่ะก็คือห้องมืดกับห้องสว่างนั่นล่ะ มันก็ห้องเดียวกันนั่นล่ะพอปิดไฟมันก็มืดพอเปิดไฟปุ๊บมันก็สว่างนะ ก็อยู่หม้องเดียวกันนะจิตอวิชชาคือกัน เพราะมันแจ้งความจริงแล้วมันก็เป็นจิตวิชชาบัดนี้
มันจะแจ้งไปทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> มันก็ที่แรกมันก็สิ
เฮาตามที่เฮาเห็น
ที่แรกมันก็สิจิตพลิกก่อนนั่นล่ะจิตพลิกก่อนก็คือตอนคุณฝนเห็นไอ้
ใช่ไหม อืม
เห็นดอกบัวเนาะ
ค่ะ
ว่ามันบ่เที่ยงมันบ่เที่ยงมันบ่เที่ยงบ่
อืม
นั่นล่ะมันก็จิตมันพลิกมันมาเห็นความจริงมันยอมรับความจริง
ค่ะ
แต่ว่าปัญญามันก็ยังบ่ทันคมชัดบ่ทันรอบปานใด
ค่ะ
มันก็พอได้สนทนากันหรือว่าฟังธรรมต่อไปเรื่อยๆปัญญามันก็สิแจ้งขึ้นแจ้งขึ้น ไง
ค่ะ
มันก็สิคมชัดขึ้นมันก็สิแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นแต่ว่าตอนที่มันพลิกที่แรกอะตอนที่มันมาเห็นความจริงตรงนั้นอะที่มัน เกิดพลิกขึ้นมาน่ะตอนนั้น มันอันนี้แล้วมันบ่หลงแล้ว ว่าปัญญามันบ่ทันหลาย
อืม ค่ะ ต้อง
แม่นบ่ล่ะ คุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆปัญญามันก็คมขึ้นชัดขึ้นไง
เฮ็ดต่อไป แม่นอยู่ค่ะมันต้องมีคนปลด
แต่ ว่าเรื่องหลงไปในความคิดมันก็อาจสิมีบ้าง แต่ว่าพอถ้าเว้าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ค่อย
ค่ะ
แนะนำเพิ่มเติมให้มันก็อ๋อ หลงไปมันก็เทื่อสองเทื่อหรือบางคนก็อาจสิเป็นปีจังซี่นะ
ค่ะ
มันก็สิค่อยแจ้งออกหรอก
ค่ะอาจารย์